สวัสดีจ้า พบกันอีกแล้วนะคะกับรายการทอกระเทยอินออสช่องแม่บ้านกระเทยบวมในออสเตรเลียนะคะ เอาไม่ใช่ค่ะ ช่องแม่บ้านกระเทยไทยในออสเตรเลียนะคะ ขนาดนี้นะคะ อากาศก็ประมาณ สิบ องศานะคะ มันก็หนาวหนาวมากนะ จริงๆนะคะ วันนี้นะคะ ดิฉันจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเว็บไซต์การหาคู่สำหรับสาวประเภทสองกระเทยผมยาวแต่งหญิงนะคะ เป็นเว็บไซต์เฉพาะของเขาเลยนะคะ อ่ะ เรามาเริ่มดูกันว่าเราจะพาเข้าเว็บอะไรนะคะ เห็นกันไหมเอ่ยนะคะ ตอนแรก search หาเลยนะ เข้าไป Google นะคะ เข้าไปเลยนะคะ พิมพ์ไปเลยนะคะ My Lady Boy Date My M Y L A D Y B O Y D A T E นะคะ ก็จะมีนี่นะคะ กดเข้าไปเลยนะ เนี่ย ชมพูชมพูเนี่ย นะคะ ก็จะขึ้นมาให้ใส่อีเมล address นะคะ ใส่อีเมล address ประมาณนี้นะคะ นะคะ ใครอยากจะ login ง่ายที่สุดคือ login เข้า Facebook นะคะ login เข้า Facebook เลยนะคะ หรือใครอยากจะสมัครใหม่นะคะ ให้มาข้างล่างนี้ค่ะ ตาม cursor มาเลยนะคะ นี่นะคะ not a member yet sign up ก็คือสมัครนะคะ สมัครเลยค่ะ กดเข้าไปค่ะ แต่ว่าอันสมัครอ่า Facebook อ่ะ ง่ายกว่านะ เนี่ย เห็นไหม เนี่ย ตรงเนี้ย continue with Facebook เนี่ยนะคะ คือง่าย คือเข้าไปเลยนะคะ เห็นไหม เว็บไซต์เนี่ย เขาก็จะ present นะ เห็นไหม นี่กระเทยทั้งหมดเลยนะ กระเทยทั้งหมดนะคะ ไม่ใช่ ไม่ได้เฉพาะกระเทยไทย กระเทยฟิลิปปินส์ กระเทยทั่วโลก นู่นนี่นั่นนะคะ Joins more than one hundred twenty profile of ladyboy and ladyboy lover กว่า หนึ่งแสนสองหมื่น โปรไฟล์ทั้งกระเทยและคนที่ชอบกระเทยนะคะ Ladyboy lover นะคะ คือพวกที่มองหากระเทยเอามาส่วนของสมัครนะ เนี่ยเห็นไหม I am select gender select gender คือเรียกเพศนะคะ คุณเป็นใคร คุณเป็นผู้ชาย คุณก็เลือกผู้ชาย ถ้าผู้ชายหาหาหากระเทยนะนี่ เราเป็นกระเทยเราเลือกกระเทยนะคะ ต่อมานะ วันเกิดใส่ blah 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 อาศัยอยู่ที่ไหน email address อะไรนะคะ ก็เข้าไปเลยนะคะ sign up ไปเลยนะ ตอนนี้เราจะเลื่อนผ่านนะคะ เพราะเราจะไปเข้าผ่าน Facebook กดไปเลยนะคะ Sign up นะคะ continue with Facebook นะคะ เหมือนกันนะจ๊ะ คุณเป็นเพศอะไร ฉันเป็นกระเทย ใส่ email address นะคะ ใส่เข้าไปเลยนะจ๊ะ ไอ้ที่เราไม่อยากจะทำทำเนี่ยก็คือ ถ้าแฟนเราเข้าไปเจอนะ ก็คือ นะคะ มันก็จะมีปัญหาอีก แต่เขาก็เข้าใจว่าเราทำคลิปสอนคนนะ เราไม่ได้ไป เราไม่ได้ไปหาผู้ชายนะคะ นะคะ complete เลยนะ นี่ฉันจิ ฉันเลือก gender ของฉันแล้วนะ แล้วนางก็จะให้ไป confirm คอม confirm ที่อีเมลของเรานะคะ นะคะ ถ้าไม่เจอนะ ถ้าไม่เจอในอีเมลให้ไปที่กล่องจดหมายขยะของอีเมลนะคะ ไปหาในกล่องจดหมายของขยะของอีเมลนะคะ เราขออนุญาตทำผ่านมือถือเลยนะ นะจ๊ะ เห็นไหมเข้ามานะคะ หน้าแรกนะคะ เนี่ยผู้ชายนะคะ ผู้ชายพวกนี้ชอบกระเทยหมดเลยนะ นะคะ เห็นไหม เนี่ย See more profile ข้างล่างนะคะ กดเข้าไปอยากดูโปรไฟล์ อยากดูผู้ชายอื่นๆอีกเออเห็นไหมนะคะ นี่ก็จะบอกประเทศเลยนะ นี่บักอิตาจร สี่สิบสาม ปี ผู้ชายซิงเกิลมาจากซิดนีย์นะคะ นี่คือพวกนี้หากระเทยหมดเลยนะ เนี่ยเนี่ย เห็นไหมคะ นะคะ มา edit โปรไฟล์เรากันเถอะ เข้าปุ่มนี้เลย สามขีดซ้ายมือบนสุดนะคะ เห็นรูปเราไหม เนี่ย เข้าไปนะคะ เนี่ย เข้าไปนะคะ นี่นะคะ เติมรูปเพิ่มรูปนะคะ กดตรงนี้นะคะ กดตรงรูปเลยนะคะ นะคะ เพิ่มรูปให้มา add ตรงนี้เลยค่ะ นี่นะคะ กดเข้าไป add ตึ๊บ เพิ่มรูปอัปโหลดไฟล์นะคะ อัปโหลดไฟล์มาค่ะ เลือกรูปค่ะ นะคะ อ่ะ เลือกรูปเสร็จสิ้นนะคะ อัปโหลดเสร็จสิ้นนะคะ save photo นะคะ ดิฉันกด save ไม่ได้นะคะ ผัวดิฉันจะเห็นนะคะ อันนี้ละไว้ในฐานที่เข้าใจเนาะนะคะ มา เรามาดูนี่ เรามาดูข้อมูลของเว็บนี้กันเลยนะคะ นี่ผู้คนออนไลน์ สี่ร้อยสี่สิบแปด คนเยอะมาก นี่กดเข้าไปตึ๊บนะคะ นู่น เห็นไหมหล่อมากโคลัมเบีย โอ้ยแต่สะอ่อนว่าพี่น้อง นี่คือเขาชอบกระเทยหมดเลยนะ เว็บนี้เป็นเว็บสำหรับกระเทยหมดเลยนะ เว็บไซต์นี่คือดีมากๆอ่ะ นะคะ นะคะ เว็บนี้นะคะ มันจะมีเปลี่ยนเป็นภาษาไทยด้วยมั้ง นะคะ เข้าไปตั้งค่านี่ค่ะ เข้ามานี่ค่ะ language นะคะ นี่เห็นไหมภาษาไทย กดเข้าไปเลยค่ะ เป็นภาษาไทยค่ะ นะคะ เป็นภาษาไทยคือเลิศสุดมากเลยค่ะ เดี๋ยวฉันจะพาพวกเธอดูผู้ชายนะกระเทยทั้งหลายนะคะ นี่เห็นไหมโอ้หล่อมากเลยเนี่ย จากแคนาดา เห็นไหม เนี่ย ว้าวนะคะอุ้ยรูปนี้ไม่หล่อ ผมสั้นหล่อกว่าอ่ะดูคนอื่นมั่งอ่ะนี่ยั่วๆนะจ๊ะนี่ยั่วๆอ่ะ ยั่วๆนะเพื่อนเพื่อนกระเทยทั้งหลายนะคะ เพื่อนสาวสองทั้งหลายเห็นไหมนี่ สหรัฐอเมริกาชายสี่สิบเก้าปีฐานะหย่าร้างโอ้กล้ามแน่นมาก อืมแอบฟินน่ะชอบผู้ชายแบบเนี้ย แต่ติดที่มีสามีนะคะ เราก็เอามายั่วๆนะเอามายั่วๆให้เพื่อนๆนะคะ ได้เข้าไปดูเข้าไปศึกษาสำหรับคนที่อยากจะมี แฟนเป็นชาวต่างชาติเว็บนี้สำหรับกระเทยเท่านั้นนะคะเน้นสำหรับกระเทยเท่านั้นนะคะ เราก็มาเอาใจสำหรับกระเทยเท่านั้นนะคะอย่าลืมนะคะเว็บนี้นะคะเน้นสำหรับกระเทยเท่านั้นผู้ชายชอบกระเทยเท่านั้นนะคะผู้หญิงอย่าเข้าไปเล่นนะคะเข้าใจไหมคะนะคะไม่ว่าจะเป็นกระเทยผมยาวแปลงเพศไม่แปลงเพศแต่แต่งหญิงนะคะไม่ใช่เกย์นะคะ นะคะวันนี้มาให้ความรู้แต่เพียงเท่านี้นะคะไม่ได้เจอกันตั้งอาทิตย์หนึ่งแน่นะคะ เจอกันคลิปหน้าจะมีอะไรมาฝากนั้นนะคะ ใครมีเพื่อนกระเทยก็สามารถแนะนำอันนี้ให้เขาได้นะคะ จะมีอะไรมาฝากในคลิปหน้านั้นฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามด้วยนะคะ วันนี้ดิฉันก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่กับรายการทอกระเทยอินออสได้ใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย